ย้อนวันวาน Earth The Horror Game สองพันยี่สิบเอ็ด Psychopath Hunt หนึ่งจุดหนึ่งจุดแปด
อย่าว่าอะไรกันเลยนะทุกคน เพราะเกมเนี่ยมันถูกเอาไปรีใหม่ มันใช่เลยนะมันถูกต้องเลยนะเหมือนเขาเอาแบบไปรีแบบมั่วๆนะคะหยิบแจกันขึ้นมา โอ้โหการควบคุมเกมก็ยังแย่เหมือนเดิมเลยนะครับทุกคน ปัจจุบันเออเกมของค่ายคาลิปโซก็มีจะมีแค่เกม The Dark Internet เท่านั้นนะครับ เมื่อก่อนเคยมี Psychopath Hunt นะครับ แต่เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้ว No Psychopath Hunt ต้องเรียก Psychopath เข้ามาก่อนนะครับเพื่อมาดูเขา เนี่ย Psychopath Hunt ทุกคนเห็นไหม มัน ลุงคนนี้ผมไม่ชอบเนี่ยลุง ผมไม่ค่อยชอบลุงคนนี้เลยนะครับ ผมไม่ค่อยชอบตัวละครตัวนี้เลยผมว่า เอาลุง Psychopath Hunt คนเก่ามายังจะดีกว่าเกมนี้ผมจะเล่นแค่ครั้งเดียวนะคะ แค่สองครั้งพอเพราะเดี๋ยว พอผมโหลดเดี๋ยวผมจะต้องมี game over แน่นอน เกมค่ายนี้มีแค่วันเดียวนะครับไม่ใช่ของอันนี้ไม่ใช่ของแคป ตกใจหมดเมื่อกี้คิดว่าโดนฟันแล้วนะทุกคน ถ้าลูกแต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันจะฆ่าลุงให้ดูเลยนะว่ามันฆ่าไม่ได้นะทุกคนดูนะ ดีไซน์ออกแบบตัวละคร ไม่ค่อยชอบเลยทุกคนแถมเดินช้าอีกด้วย แต่ก็ดีเลยนะที่เดินช้าเห็นไหมมัน ใครชอบลุง Psychopath Hunt คนใหม่ก็บอกมาได้นะครับแต่ผมไม่ชอบเลยลุง Psychopath Hunt คนใหม่ มันหายไปไหนอะ โอ้ยทุกคนมันบั๊กแน่เลยทุกคนผมว่าเกมนี้มันบั๊กแล้วแหละเนาะ แม้จะใช้ปืนอะไรก็ลุงก็ไม่ตายนะครับทุกคน เออจริงด้วย jump scare คงจะเปลี่ยนไปนะครับ ใช้ปืนอะไรยิงลุงลุงก็ไม่ตายนะครับเดี๋ยวผมทำให้ดูเลย อีกำแพงสกปรก บ้านไม่น่าอยู่เลยนะทุกคน ใครกล้าอยู่บ้านนี่สุดยอดเลยนะทุกคน เนี่ยนะครับยังไงลุงก็ไม่ตาย หรือว่าแม่กลับมานะฮะ ยังไม่ได้ล้างจานเลยเดี๋ยวต้องรีบล้างจานก่อนนะคะ อันนี้นะครับฉากจบ โอเคดูให้จบ อันนี้ไงทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมทำให้ดูเลยนะ เฮ้ย jump scare ก็ก็ไม่ได้น่ากลัวนะทุกคน ตรงนี้คือ game over นะคะทุกคน jump scare ก็ไม่ได้น่ากลัวนะ ผมกลัวไปเองนะทุกคน ทุกคนน่ะก็ต้องมีเรื่องที่กลัวอยู่แล้วแหละ นี่นะครับ game over นะ
สมัยเมื่อสองปีที่แล้วเอิร์ธยังไม่มีไมค์ใช้แบบสมัยนี้นะครับทุกคนโทรศัพท์ก็โคตรกระตุกเลยนะสำหรับคลิปในวันนี้ Horror Ghost Game ขอตัวลาไปก่อนครับเดี๋ยวคืนนี้เจอกันที่ช่องเอิร์ธซากุระฟิล์มนะครับสวัสดีครับ